สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้ว <laughs> แม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง
อาบน้ำกันแล้วพี่น้อง
มากับบทบาทนี่โอ้ยกำลังหวีผมแบงนี่แหละพระเอกเพิ่นว่าพระเอกหวีผมแบงโอ้ยปกจังไดมันก็บ่ปกจังไดมันก็บ่หวีดดอกพี่น้องเนี่ยปกจังไดก็บ่หวีดจังไดกับ
แซมนะมันยังอีกนะ
เห็น เห็นไปเห็นคักแล้วเด้อบาดนี้เด้อความรอตอนนี้อีหยังก่อนนำหาผู้จัดการ
หาผู้จัดการบ่ทันได้เห็นอยู่
เออนำหา ตอนนี้ผู้จัดการเจ้าเอาบ่แม่นแล่นลีดล้มไปทางใด <laughs> นำหากันดู ตอนนี้ลมแฮงแฮงพี่น้องเบิ่งเบิ่งโลดเบิ่งโลดว่าตอนนี้ลมแฮงความวุ่นวายจังบังเกิดพี่น้องความวุ่นวายบังเกิดอีหลีตอนนี้ลมแฮงลมแฮงอู้ยจังได๋ก็เบิ่งกันแย่งกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกันแย่งกันตอนนี้ มันลมมันลมบ่ลือคือเท่าบ่ปลายไม้ลมพี่น้องกวยอยู่เต้นเต้นอยู่ปลายไม้อุ้ยย้านคักย้านคัก เป็นเต้นเป็นหยังกวยเต้นเต้นเต้นอยู่พี่น้องตอนนี้ ตอนนี้พากันหลังเวทีโกลาหลเลยพี่น้องโกลาหลแตกออกอยู่ข้างนอกพี่น้อง แตกออกพี่เลย แตกออกอยู่ศาลาที่แรกศาลานี่อยู่แต่แม่ลำเภาผู้เดียว กับคอนวอย แต่ตอนนี้เต็มไปเบิด
ลงมากับเขาเฮีย
ตาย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 ความมึง
เต็มหมดแล้ว
เอาไม่ยังก่อนไม่ยังวะนี่เอามาเท่ามาจับซอยลูกไปเท่า เจ้าก็ได้เอา <laughs> มันเงือกขึ้นบาทเดียวเตี๋ยเอาทิชชู่เช็ดออกทิชชู่เช็ดออกมันเงือกขึ้นบาทเดียวเลยเสร็จแล้วเอ้ยเอากับอันนั้นเช็ดออกสักวันเช็ดออก ความโกลาหลบังเกิดเลยพี่น้องแมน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 ตอนนี้ความโกลาหลบังเกิดแล้วพี่น้องความโกลาหลบังเกิดเนื้อกินกระสะสู่ซาซ้ายใส่สาดเอาไหมเอาไหมเอาไหมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังผ้าเช็ดออกดีๆผ้าเช็ดออกดีๆ
เบิ่งของ
โอ้
หันจะเข้ากันลืม
ฮะ
เบิ่งของอยู่ทาง
ไปเบิ่ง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 อู้เดี๋ยวนี้เต็มเลยเต็มเดินเลยพี่น้องไอ้ตรงนี้ยังแตกเข้ามานำหมู่เนาะ <laughs> เออแตกเข้ามาแตกเข้ามาแตกเข้ามาทางในพี่ละหม่องปลอดภัยหม่องปลอดภัยอยู่เป็นของอาคารเรียนพี่น้องของอันสงสัยสิเป็นอาคารหอประชุมอเนกประสงค์เพิ่นตอนนี้ ความวุ่นวาย ปะโถแตกเข้ามาถึงพื้นที่จากกว้างๆว่างๆจากว่างๆตอนนี้แน่นเอียดเลย แน่นเอียดแน่นเอียดแน่นเอียดเลย บาดที่โต เอาระวังเด้อลูกทั้งเทิงอันมัน ทั้งเทิงมันสอดเด้อ <laughs> ลูกเต่าแต่ละคนเอา <coughs> ความโกลาหล ความโกลาหลจง เกิดขึ้นพี่น้อง ทั้งคุณนั่นพี่เข็มตัวคุณ ยังเรื่อยไก่คุณพี่เข็มมาหอดแล้วตอนนี้ ปกติเพิ่นบ่หอดไว้ปานนี้เด้ จังได๋ก็ดูแลเจ้าของเด้อพี่น้องก็ทั้งกรมอุตุเพิ่นเว้าอยู่ว่า ให้เฝ้าระวังพายุ ฤดูร้อนสิมาวันหนึ่ง21 22 23ตอนนี้
อาบน้ำแล้ว
<laughs>
อาบน้ำแล้วพี่จ๋ามาช่วยฮันช่วยว่ะ
โยนได้คักแล้วบ่บัดนี้ไข่
โยนได้แล้วรอบที่สาม
<laughs> โยนไข่ได้คักแล้วเนาะ
ที่แรกได้อยู่นี่ ได้ไปได้มาแล้วก็มันบ่คักก็ได้ไปย้ายไปพูดย้ายพอย้ายไปได้พอ20
<laughs>
นาทีไปอาบน้ำกลับมา ลมพัดบึ้มสาดปิวเวอร์โลดมุนเบิด มาแท้แน่นอน เพราะว่าลมอันนี้ฟ้ามืดหมดแล้วก็เลยนี่โยนได้มอง
เอา จ้ะโอ้นี่มองคักแล้วบ่นี่
นี่ มองคักเลย
อย่าหนีอย่างนี้แล้วก็หนีเสียเลยเด้นี่
มอง ฮอนมองฟักไข่แล้วนี่
แม่ <laughs> กันหนีเสียเลยเด้นี่ <laughs> พื้นที่เสียแล้วเด้กันหนีบัดนี้ <laughs> บ่มีจากที่มองเป็นแปลนแม่นี่แม่จากที่มองเป็นแปลนพื้นที่เป็นแปลน
ที่แรก
ที่แรก
ย้ายไปอยู่ใต้เวทีเบิดบ่มีได้นี่เด็ดมีแต่แม่ลำเผาผู้เดียว
แม่น
บัดนี้
<laughs> พื้นที่บ่มี
ชั้นสองก็มีบัดนี้
พื้นที่บ่ว่างแล้ว ม่วนบ่ม่วนคักม่วนกรุ๊บนะ หมอลำนี่แหละชีวิตหมอลำพี่น้อง
ชีวิตหมอลำอีหลี
ชีวิ ตหมอลำมีกรรมบ่สิ้น
นอนกะ ชีวิตหมอลำมีกรรมไม่สิ้นนอนกลางดินกินกลางทราย
นี่ยังเนี่ย ใส่หมองนั่ง
นี่เด้ของนาง
เอาได้หมองตอกไข่หรอบ่
ได้ละตัวนี่เด้ถามกันอยู่นี่กับตองอูอยู่นี่ว่าโยนไข่ได้ละบ่เนี่ย
โยนสามเทียแล้วเมียบ่แม่นเฮียย่อยนี่บ่แม่นหยังเด้
โยนสามเที่ย บ่แตกมาแตกหมองนี้แหม
หามองนาง
นั่งหมองนั่ง
ที่แรกนางมองนี่
เออ
นางอยู่กับแม่ลำเภานางได้มองนางปุ๊บเอาไปเอามาเอาต้องสิเป็นบ่ตกหรอกเนาะก็เลยย้ายเขาไปเต้นไปเต้นปุ๊บไปอาบน้ำกลับมาปุ๊บหมุนเบิดเลยหมองนาง ทั้งสาดทั้งอย่างกองกันอุ้มยุ่มอยู่เอาตายแล้วมาแค่แน่นอน ก็เลยได้มานี่
เอ
จังได้กับ
อ เออ
เพราะว่าบอลลอดเพราะว่า
เออ
ลม
เอออ่ะ
มันลม นะ
พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า
แต่ ว่า
พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า ว่าไปใส่ก็งวกไปใส่บันไดก็หัวบันนั้นเนาะ
วงแตกกัน
มึงนางเอกอุ้ยอีหยัง
งามบ่อู งามบ่
แล้วตะกี้เนาะ
เอาก็ขึ้นใส่ตะกี้เอาก็ได้ตัว
ตะกี้มันเป็นกกเสา
เออ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันโอ่ง
เอาขึ้นใส่ตะกี้ก็ได้ตัว
มันมีถังน้ำ จะมังโลด ถังไงครับ
เขาเอิ้นที่ไปที่มัน อีถ้าเบิ่งที่เธอกันแล้วกัน เธอเบิ่ง
บ่ได้บ่ได้
ว่ากินเท็ดมามามา มามา
ไม่อยากกินแน่
มา มา เข้ามานั่ง
ประเดี๋ยวก็มีเผานี่
บอก
อันนี้คืออาหารดักตำมะม่วง
คนต้องมาได้ก็คุ้มกินเนาะ
นั่งลง
จัดได้แล้วแล้วกินมาสิบ่มามันเป็นนางไหมนวลนี่
เอ้ยมากินบ่กินกับมาโหลดไปหยังเดี๋ยวนี้
เฮ็ดใส่ตัวนี้
อันบ่มีบอกประเด็กมันบ่
แม่
ตองอู
โอ้
ตำแก้วรสชาติงูเหลี่ยมอิ่มลูก
เออ
ค่อยค่อยเอา
มีตำบักหุ่งอยู่
เว้าใจซื่อๆก็จะให้อันอื่นก็ให้กินนะเป็นหยังก็สิให้กินตั้งแต่บองอ่ะ
กินหยังอยากกินหยังก่อน
หานังเดียก็อยากกินเซียนอยู่อู
โอ้อยากกินซีน
หานังเดียก็อยากกินเซียนอยู่
ซีนหยังเนาะบัดนี้เนาะ
ซีนหยังก็ได้ซีนหยังก็ได้ที่เป็นซีนทั้งเดียก็อยากกิน
มันพม่าอพยพเลยมัน
เอาจากที่มองนี่เป็นแปลนไหมแม่มองนี่เป็นแปลนไหม
มึงนี่ว่ามีคน
บ่ได้เอิ้นเนี่ยเลยบึ้ม
ที่แรก
คือพม่าอพยพ
ที่แรกอยู่นี่กับคอนไว้นี่คอนไว้เพิ่นกับแม่สาเนาะแม่จอย เอาลงมาบัดเดียวคอยงวกวันนี้เต็มป้อแล้ว <laughs> คอยงวกมาบัดเดียวเต็มป้อแล้วอะ ป้าดพี่น้องเลย
ยังมันหน่อยได้จานแล้วว่าจะไป
มาย่อยดอกให้กินหันขออภัยให้
ยายมองบอก
เออขออภัยให้ขออภัยให้ บ่ขออภัยให้
บ่แม่นต้องกินเรื่องกังวลนะ
เออ
แม่บอกกินบ่นี่
ขออภัยให้
ว่าจะสิไปกินบางไม้ดอกแม่บอกว่าแม่
อีกินข้าเจ้าก็อยากกินแต่ก็เบิ่งตะก่อนเดี๋ยวก็สิข้าเจ้าก็อยากน้ำมันเด้ เดี๋ยวไป
น้ำพุงแล้วเนี่ย
เอาไปใต้ต่ำมาก็กินแต่นึงแล้วก็แซ่บเพราะว่าตำบักหุ่งก็แซ่บแท้ข่อยว่าน่ะ เพราะว่า ไอ้แกต่ำมาก็กินบางนึงขนาดแซ่บแซ่บสะดอก จังว่า นี่ใจจะกินจังน้อยมันมาลือตื้อเท่ามาอีกมันสิบ่ได้กินอาศัยง่ายมองดูหลาย บ่เป็นอี แม่นางตองอู
ท่านอามาตย์
ง่าย เข้าทางใน ที่แรกนั่งอยู่นี่ บัดนี้ก็เลยย้ายเข้าทางในกับแม่นางตองอู ลมมาบัดเดียวแม่นางตองอูกลับขึ้นมาหาข่อยทันทีเลยเนาะ <laughs> บึ้มบัดเดียว
มาบ่ขึ้นมาบ่
ท่านอามาตย์บ่ขึ้นมา ท่านอามาตย์ว่าอยู่ไสก็ได้ เพราะว่าท่านอามาตย์มีอีน้องสาม
ท่านอามาตย์รักษาติด
แม่น มีอีน้องสาม เอาคอย
ง่ายง่ายง่าย เขาทำได้แต่
เอาไปเต้นหมดแล้ว ไปเต้นหมดแล้ว
ท่านอามาตย์ต้องรักษาเต็นท์
แม่น แต่ว่าตอนนี้มันมืดมาอีหลี แต่ว่ากะ แต่อาจกะพายนี่
เทียมันหมดลมแล้ว เทียมันตก
แม่น คันบ่ตกก็ดีไป แต่ว่ามันยังเป็นพายุ แต่ว่าเว้าขอโทษเถาะเนาะพี่น้องเนาะ บ่ขอกล่าวถึงเพิ่น เดี๋ยวนี้หัวหน้าส่งมานั่น น้ำวิหกมุนเอาเนาะ
ลมบ่
จ้ะ นี่อยู่ในโทรศัพท์นี่ มุนเอาแยะ ขอโทษหลายๆ เนาะ ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อ ทั้งศิลปินนาวิหก แต่ว่าเพิ่นอัน
มันอยู่ในมือ
อยู่ในมือของเฝ้าระวัง
ประกาศอยู่ในมือ
อ่ะ คลิปนี้พาพี่น้องเฮาเบิ่งความวุ่นวายของอันของลมมา ฝนสิตก ความวุ่นวาย
สิตกหน่อยตกหลาย
แม่น อันนี้ก็แค่ย่อมๆ เนาะพี่น้อง
พี่น้องก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ ช่วงวันที่ 21 22 23
จ้า ส่งกำลังใจไปทั้งทีมงานนาวิหกนำพี่น้อง
เอาคลิปนี้ซ้ำนี้
จ้า
บอกกันไหม ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ